สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครูจุ๊บแจงในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยข้อสอบ NT ชุดที่หนึ่งที่คุณครูให้นักเรียนไปนะคะะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ครูขออนุญาตนะคะ ข้อที่หนึ่งหรือข้อที่ยี่สิบเจ็ดนั่นเองอ่ะเรามาวิเคราะห์โจทย์พร้อมกันก่อนนะคะ นักเรียนลูก ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ซื้อขนมปี๊บราคาสี่ร้อยบาท นำมาแบ่งใส่ถุงได้ทั้งหมดยี่สิบห้าถุงแล้วนำไปขายถุงละยี่สิบบาท ทีนี้เรามาดูคำถามเขาถามว่า จากข้อมูลที่เขากำหนดให้มาเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อขายขนมปังจนหมด จะได้เงินมากกว่าที่ซื้อมากี่บาทอ่า ได้เงิน มากกว่าที่ซื้อมาแสดงว่าเราต้องเอาขนมปี๊บที่เรานำมาแบ่งใส่ถุงเนี่ยไปขายใช่ไหมคะอ่ะจากโจทย์ข้อนี้เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันให้ได้ก่อน เราจะคิดได้เราต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมา ข้อนี้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ นักเรียนจะต้องหาก่อนว่าเมื่อเขาขายขนมปังจนหมดเนี่ยเขาจะได้เงินกี่บาทอ่ะเรามาดูจากที่โจทย์เขากำหนดให้ ตอนแรกเขาซื้อมาในราคาสี่ร้อยบาทอ่ะเราเก็บตรงนี้ไว้ก่อน แล้วทีนี้เขาบอกว่าเขานำมาแบ่งใส่ถุงใช่ไหมคะได้ทั้งหมดยี่สิบห้าถุง ได้ยี่สิบห้าถุง แล้วเอาไปขายเนี่ยถุงละยี่สิบบาทแสดงว่าเขาจะขายได้เงินกี่บาท ดังนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือเอา อ่า ยี่สิบห้า คูณยี่สิบบาทก่อนนะ ใช่ไหมคะ หาตรงนี้มาได้ปุ๊บเราก็จะได้จำนวนเงินที่เขาขายได้ทั้งหมดมาก่อน ใช่ไหมคะ แล้วเขาถามว่าจำนวนเงินที่เขาขายได้ทั้งหมดเนี่ย มากกว่าที่ซื้อมากี่บาทที่เขาซื้อมาเนี่ยเขาซื้อมาในราคากี่บาทลูกอ่า สี่ร้อยบาทใช่ไหมคะเราก็ได้มากกว่าไปเท่าไหร่ล่ะก็เอามาลบสี่ร้อย เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วใช่ไหมคะข้อที่หนึ่ง ทีนี้เรามาคิดหาคำตอบ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบได้เท่าไหร่อ่ะ คูณด้วยศูนย์เก็บศูนย์ไว้ก่อน แล้วก็เอาสองไปคูณยี่สิบห้าได้เท่าไหร่สองคูณห้าได้สิบใส่สิบทดหนึ่ง สองคูณสองได้สี่ทดอีกหนึ่งเป็นห้าดังนั้นเราได้แล้วว่าขายได้เงินทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยบาท แล้วเขาถามว่าขายได้เงินเนี่ยมากกว่าที่ซื้อมากี่บาทนะเราก็เอาห้าร้อยเอาห้าร้อยใช่ไหมคะ เอาห้าร้อยลบสี่ร้อยก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยบาท ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะลูกอ่าถูกต้องเลยค่ะ ตอบหนึ่งร้อยบาท เวลาหนูตอบหนูอย่าลืมเขียนหน่วยด้วยนะคะลูก เวลาตอบครูแนะนำให้ตอบเป็นเลขอาราบิก เพราะว่าบางคนเขียนเลขไทยไม่ชัดเจน เขียนเลขเจ็ดกับเลขเก้าคล้ายกัน ดังนั้นตรงตอบคำถามครูขออนุญาตแนะนำให้หนูเขียนเป็นเลขอาราบิกนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งข้อสำหรับวันนี้อ่ะมาดูวิเคราะห์โจทย์พร้อมกันก่อนลูก เขาบอกว่าปิงเก็บเงิน อ๋อขอโทษค่ะ ปิงเก็บกระเป๋าเงินได้แหมเขาทำความดีใช่ไหมคะ เก็บกระเป๋าเงินได้ แล้วนำไปให้ตำรวจเพื่อหาเจ้าของ แล้วทีเนี้ยเขาก็เปิดกระเป๋า แล้วพบว่าในนั้นอ่ะมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งอ่าได้แก่ มีธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทจำนวนสองใบ แล้วก็มีธนบัตรใบละห้าร้อยบาท ใบละหนึ่งร้อยบาทอีกสองใบ แล้วธนบัตรใบละยี่สิบบาทอีกสามใบ แล้วก็เหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญ เหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญใช่ไหมคะ อันนี้คือจำนวนเงินที่มีอยู่ในกระเป๋า แล้วเขาถามว่า มาดูโจทย์เขาถามว่า ถ้าเจ้าของเงิน เจ้าของกระเป๋าเงินเนี่ย ให้รางวัลแก่น้ำปิงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จะทำให้เขาเหลือเงินเท่าไหร่ เขาจะเหลือเงินที่จะเอาไปคืนเขาเนี่ยกี่บาท เรามาดู ก่อนอื่นหนูก็ต้องมาคิดก่อนว่าในกระเป๋าเขามีเงินทั้งหมดกี่บาท อ่ะ เราก็รวมเงินทั้งหมดธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท สองใบก็เป็น สองพัน บาท ใช่ไหมคะ ต่อไปธนบัตรใบละห้าร้อยบาท หนึ่งใบก็ห้าร้อยบาท ต่อไปธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาท สองใบก็เป็นเงินสองร้อยบาท ต่อไปธนบัตรใบละยี่สิบบาทจำนวนสามใบรวมกันเป็นเงินหกสิบบาท และและเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญ เหรียญห้าบาทอีกหนึ่งเหรียญ รวมกันทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่คะ เป็นเงิน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อ่า แสดงว่าในกระเป๋าเงินที่ปิงเจอเนี่ย คือมีเงินอยู่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเขาบอกว่าเมื่อเขาเอาไปคืนเจ้าของเนี่ย เจ้าของเขาแบ่งเงินให้ปิง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แสดงว่าเราก็ต้องเอาไปหักเงินออกจากกระเป๋าใช่ไหม อ่า ดังนั้นเจ้าของเนี่ยจะเหลือเงินกี่บาท เราก็เอาเจ็ด เอ้ย ขอโทษค่ะ เอา สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลบกันเหลือเท่าไหร่ ห้าลบศูนย์เหลือห้า เจ็ดลบห้าเหลือสอง เจ็ดลบหนึ่งเหลือหก สองลบศูนย์เหลือสอง ดังนั้นข้อนี้ตอบ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท เป็นคำตอบสุดท้าย ยากไหมคะนักเรียน สองข้อวันแรก หวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็ฝากผู้ปกครองอธิบายเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะคะ หรือถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน เวลาเปิดมาแล้วก็เอามาถามครูก็ได้ วันนี้ครูขอบคุณมากนะคะที่ตั้งใจฟัง เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย